อาบน้ำไหม
ซื้อของเจ๊ค่ะน้องเจนะคะ ก็จะมารีวิวอันนี้ค่ะ นี่ค่ะ
อ่าโอเค
เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะคะ โอ้ โอ้โห นี่ค่ะ ลูกหัวใจ นี่ค่ะ ลูกดาว นี่ค่ะ ลูกวงกลมอะไรก็ไม่รู้ค่ะ คิดออกไหมว่าลูกอะไร อันนี้คิดออกไหมคะน้องใจก็ไม่รู้เหมือนกันคิดออกไหมคะ นี่ค่ะ คิดออกไหมคะว่ามันเป็นอะไร น้ำยา ขั้นตอนแรกนะคะ จานกันเลยนะคะ เทให้หก พอแล้ว ลูกนี้ก่อนหรือกันนะคะ
กินหน่อยกินหน่อยกินหน่อยเฮ้ย
นี่ค่ะ
โอ้ โอ้
เอาไว้ลูกวงกลมนะคะ วู้ วู้ นี่ค่ะ เก่งไหมคะ น้องใจเก่งไหม พ่อหนูเก่งปะ
เก่งจ้าโอ้
น้อง
ไหนไหนไหนเราดูโป่งหน่อย
น้องหัวใจ รับได้
พอมาแค่ โอ้ โว้
เราจะเทใส่นี่นิดหน่อยนะ
เอานั่นเปล่า
เราจะจุ่มกันเลยนะคะ แล้วก็เป่า ว้าว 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 โอ้สวยมากเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
อาบน้ำไหม
พี่หนวดแม่เนี่ย
สอง สาม